Date แรกที่ต่างประเทศเป็นจังใดอันนี้เกิดขึ้นที่สกอตแลนด์กำลังกินข้าวอยู่ร้านอาหารไทย มีผู้เข้ามากับครอบครัว แต่ก็แบบแอบมองเราจังซี้แบบเบื่อหัวกระไดบ่เคยแห้ง บ่สามปีมีครั้งคนแอบชอบนะเขาก็เขียนโน้ตไว้ให้ "You're so gorgeous." คุณสวยมากนะ What are you doing this weekend? เสาร์อาทิตย์เนี้ยทำอะไรนะ Would you like to grab a bite and a couple drinks on Saturday? อันนี้ตอนแรกแปลบ่ออกเว้าอีหลีไปเปิดดิกมา bite แปลว่ากัดสิชวนไปจับไปกัดนักเรียนแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยเบอร์โทร Here's my number. นี่เบอร์ฉันนะบ่ส่งข้อความหาเลยเด้ย่านสองวันผ่านไป เอาโน้ตนี้ไปให้เพื่อนดู เพื่อนบอกคริส grab a bite มันคือ to get something to eat เขาน่ารัก แต่ชวนไปหาอะไรกิน and a couple drinks แล้วก็ไปดื่มสักนิดนึง ได้ยินดังนั้น รีบคว้ามือถือส่งข้อความกลับเลย Hi, I'm free on Saturday. ฉันว่างนะวันเสาร์อะตื่นเต้นกระเหี่ยมกระหือรือเลย นัดกัน แต่งตัวอย่างดีเด้จินตนาการว่าร้านกาแฟหรูๆสวยๆ แต่งตัวสวยๆ ไปบ่ไปชายหาด We went to the beach. จินตนาการภาพตาม อากาศหนาวมากที่สกอตแลนด์ลมแรงมากเลย แล้วหนูก็ใส่เสื้อคอร์ดิแกนเป็นเสื้อไหมพรม แล้วก็มีกระดุมหน้า แล้วก็ปิดบ่ดีก็หนาว เอาตรงๆ ปากเขียว น้ำมูกไหลเต็ม ช่างเป็นเดทที่น่าเกลียดที่สุดแล้ว ยังบ่พอเขาพาไปกินไอติมตอนนั้นเครียดเลยบ่เอาละคนนี้บ่ไหวช่างบ่โรแมนติกเลย ปากเขียวปานนี้อีกนิดนึงนี่แข็งตายว่าสันเถอะ It was freezing. มันหนาวจัดอีหลี Extremely cold. หนาวสุดๆ พักนึงเขาวิ่งมาข้างหน้าเราก็แบบทำเป็นติดกระดุมให้ Are you okay? โอเคไหมอะหนาวหรือเปล่า ติดกระดุมให้จนสุด แล้วก็ให้เสื้อกันหนาวใส่ จับมือแน่นแล้วแบบอบอุ่นมากเหงื่อออกจังใดก็บ่รู้อากาศหนาว พยายามคิดเด้หรือนี้จะเป็นแผนการนะ หลอกให้เราหนาวมากๆ แล้วก็แบบแสดงความเป็นพระเอก ใส่กระดุมให้แล้วก็ว่าจับมือกุมมือให้อุ่นได้ หายเครียดเลย ให้อภัยเด้ หน้าตาดีหนูก็บ่ได้มองคนที่หน้าตาหรือเงินทอง แต่ถ้ามีแน่ก็ดี ต่อมาไปเดทอีกทีอันนี้สุดเลย แต่เวลาหมดแล้ว